ผมฟรีให้อีก สอง ปีนะครับ ท่านสามารถเข้าสู่ที่ Honda ได้ตลอดเลยนะครับ สบายใจใช้รถที่รถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับ ในบรรดารถที่เป็น เอส ยู วี นะครับ ผมบอกเลยว่ารถ Target นะครับที่เป็น เอส ยู วี เนี่ยเราถือว่าการบริโภคหรือกลุ่มลูกค้าเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยลูกค้าไม่เพียงแต่ใช้รถเก๋งนะครับประยุกต์เป็นรถสไตล์ เอส ยู วี เนี่ยจะมีการรู้สึกว่าไปใช้ส่วนตัวสังคมครอบครัวได้หมดนะครับ เพราะอันนี้สามารถออกงานก็ได้ไปไหนก็ได้ ทุกอย่างก็ได้ตอบโจทย์มากแล้วมันกว้างขวางนะครับ เพราะฉะนั้น เอส ยู วี เนี่ยมันถึงมีการคิดมากเป็นเครื่องเบนซินนะครับ ตัวนี้ปี สิบเก้า นะครับเป็น HRV และตัวท็อปเป็นเครื่อง พันแปดร้อย RS นี่เป็นรุ่น RS ด้วยท็อปสุดนะครับ และเป็นสีดำ black เลยนะครับ Honda ได้ชื่อว่าเป็นรถเบอร์หนึ่งในด้าน เอส ยู วี หนึ่งรูปทรงสวย สอง branding เขาดีด้วยนะครับทำให้รถ Honda ถูกจัดว่าเรียกว่ามีคนดูเยอะมากนะครับ แล้วผมบอกเสนอได้เลยว่าวิ่งแค่ เก้าหมื่นหกพัน นะครับ สภาพดี น่าใช้น็อตไม่ขยับ รถที่เนี่ยเราบอกได้เลยว่าสภาพ A จริง ๆ นะครับ รถคันนี้เป็นปี สิบเก้า ก็จริงนะฮะ ถึงหมดระยะรับประกันเนี่ย เรายังมีโปรแกรมการขยายการรับประกันอยู่ ผมฟรีให้อีก สอง ปีนะครับ เรียกว่า Honda Extended Warranty นะครับ ท่านสามารถเข้าสู่ที่ Honda ได้ตลอดเลยนะครับ สบายใจใช้รถที่รถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับ ก็เดี๋ยวเรื่องโปรโมชั่น เรื่องสเปค เรื่องทุกอย่างเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันครับ
เป็นรถปี สิบเก้า นะ Honda HR-V เป็นรถ โอ้โห เอส ยู วี ที่น่าใช้มาก พันแปดร้อย รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุด RS Auto สีดำ Black นะครับ Full Option เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า Full Option นะครับ รถคันนี้เรียกว่าสวยมากเป็น Airbag คู่ เอ บี เอส พวงมาลัย Multi Function Paddle Shift กุญแจอัจฉริยะ Air Digital นะครับ ลูกค้ารายนี้ทำฝาท้ายไฟฟ้าบวก เรียกว่าสวิตช์เปิดฝาท้ายแบบเตะเปิดอะครับแม็กดำนะครับ ตกแต่งมาพิเศษนะครับเพราะนี้จุดเด่นเรียกว่าเป็นรถในประสงค์ที่สามารถตอบโจทย์ได้ทุกที่ทุกสังคม ครอบครัวส่วนตัวได้หมดเลย HR-V ตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นเครื่อง พันแปดร้อย ลิตร RS ตัวท็อปนะฮะ สี่สูบ สิบหก วาล์วเกียร์ ซี วี ที นะฮะ หรือท่านสามารถเติมน้ำมันทางเลือก อี แปดสิบห้า ได้ด้วยเป็นรถสปอร์ต crossover ระดับพรีเมียมเลยพร้อมดีไซน์ที่เจ๋งมาก ๆ เลยครับ มาดูสเปคนิดนึงครับ เป็นมี Honda Lane Watch และระบบเตือนช่วยเบรกที่ความเร็วต่ำนะครับ City Brake Active System นะฮะ ไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี ควบกับสปอร์ตด้วยเบาะนั่งดีไซน์ใหม่พร้อมอำนวยความสะดวก ระบบแสดงภาพมุมอับ ระบบล็อกรถอัตโนมัติ ด้วยกุญแจรีโมทอยู่ห่างตัวก็ไม่เป็นไร Walk Away Auto Lock ระบบ Auto Brake Hold ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส พร้อมระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมการทรงตัว แล้วก็ เอช เอ เอส Multi Angle Rear View Camera นะฮะ แล้วก็ระบบถุงลมนิรภัย หก จุด ระบบเบรกมือไฟฟ้า Electric Parking Brake เรียกว่าคันนี้ผมบอกเลยว่าน็อตไม่ขยับวิ่งแค่ เก้าหมื่นหกพัน กิโลไมล์แท้ไมล์จริงนะครับ ทะเบียนรถ แปด กท ห้าศูนย์หนึ่งสอง มี book service ออกรถที่ Honda สาทรและเช็ครถที่ Honda รัชดานะครับ ลูกค้าเป็นวิศวกรในบริษัทหัวเว่ยนะครับ คันนี้สวยมากเซอร์เวอร์ชัน RS ค่อนข้างดีนี้ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยต่ำ ซี ดี บี Drive ของเราเนี่ยขับฟรี เก้าสิบ วันเลย เป็นรถมือแรกมือเดียวเป็นวิศวกรใช้นะครับ ลูกค้าครับรถคันนี้หมดระยะรับประกันนะเรามีโปรแกรมการขยายรับประกันอีก สอง ปี เราฟรีให้นะฮะเรียกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ รายการเครื่องยนต์ช่วงล่างเกียร์เข้าศูนย์ที่ Honda ทุกสาขาอะไหล่แท้นะครับ Honda Extended Warranty นะครับถ้ามาเข้าเราส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอารถของท่านที่เป็นรถเก่ามา turn เราเราให้มูลค่าเพิ่มกว่า สองหมื่นถึงสี่หมื่น บาท ออกใบรับประกันการชนหนักไมล์แท้ไมล์จริงให้นะครับ Full Inspection รับประกันการพึงพอใจอีก ห้า วันนะครับโทรมาหาเรานะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง ห้า สอง สอง คุณบอลนะครับ เรียกว่าเรามีรางวัลยอดเยี่ยมเป็นห้ารางวัลยอดเยี่ยมนะครับ รถมือสองต้องรถบ้านคุณชัยนะครับ
ผมจึงขอเชื้อเชิญให้ท่านนะครับมาชมและต้องลองขับรถ เอส ยู วี ตัว เอช อาร์ วี คันนี้เลยนะครับ เรื่องว่าเป็นสเปคที่น่าใช้จริงๆเลยนะครับ แล้วก็ผมบอกการันตีเลยว่าดีมากนะครับ โทรเข้ามาหาผมเบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม หก หก เจ็ด สี่ ห้า สอง ศูนย์ แปด หก สาม หก หก เจ็ด สี่ ห้า สอง Facebook ของรถบ้านคุณฉัตรชัยนะครับ แล้วก็รถที่ตอบโจทย์ที่ดีมาก แล้วเราคัดสรรรถเกรด A มีการการันตีทั้งตัวรถทั้งหลังการขาย เรียกว่ามี Extended Warranty ให้ท่านด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านมาแบบไม่ผิดหวังครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ